เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับคือคลิปที่แล้วผมบอกว่าจะทำเรื่องวีวีใช่ไหมอ่าพอดีดูยังไม่จบผมเพิ่งดูได้แค่ตอนเดียวเองนะครับยังงงๆยังจับใจความไม่ได้เอาเป็นว่าเอาเป็นคลิปถัดไปแล้วกันเนาะส่วนคลิปนี้ก็มากับเรื่อง Ijiranaide Nagatoro-san ยัยตัวแสบแอบน่ารักงุยงุยอ่ะเอาจริงๆนะครับทุกคนผมดูแค่ตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยชอบแต่พอดูตอนที่สองเท่านั้นแหละเฮ้ยเรื่องนี้ก็ได้นี่ว่าผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแนะนำนั่นเองโดยในตัวคะแนนเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับอ้างอิงจากเว็บ My Anime List เจ็ดจุดหนึ่งเก้า จากผู้รีวิว สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย คน สตูดิโอที่สร้างอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ Telecom Animation Film เดี๋ยวก่อนชื่อคุ้นๆว่ะเหมือนกับว่าผมเคยโดนค่ายนี้ยิงลิขสิทธิ์นะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไรบุยบุยคลิปแนะนำน่าจะรอดเนาะเป็นแอนิเมชันที่สร้างมาจากมังงะแนวชีวิตประจำวันสนุกสนานโรแมนติกอายุที่แนะนำ สิบสาม ปีเป็นต้นไปมีทั้งหมด สิบสอง ตอนครับทุกคนสามารถดูกันแบบฟรีๆได้ที่ ไอชีอี หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นั่นเองและที่ผมแนะนำเว็บดูอนิเมะเนี่ยไม่ใช่ว่าผมขายของนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายผมว่าแค่อยากให้ทุกคนไปดูลิขสิทธิ์แท้แถมยังเป็นของฟรีด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่ายุคผมไม่มีและคุณคิดดูนะครับว่าเว็บที่เขาซื้อมาแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่ประเทศญี่ปุ่นใช้จบเขาอัพเลยนะแถมบางที่แม่งใช้พร้อมญี่ปุ่นอ่ะทุกคนคิดเอาละกันแล้วในอนิเมะทุกเรื่องที่ผมเอามาแนะนำผมชี้เป้าด้วยว่าดูที่ไหนนี่หล่อปะเอาล่ะไม่ต้องพูดให้มันมากความมากมายกดไลค์ให้กับคลิปนี้และเราไปดูกันที่เรื่องย่อกันเลยดีกว่าโอ้เมืองนี้เป็นเมืองที่ติดกับทะเลเลยประมาณเมืองท่าโอ้โหเรียกได้ว่าน่าอยู่มากเลยครับเมืองนี้
この後暇？うん。じゃあさ、カラオケ行かない？え、行く行く。いやいや、ありえんわ。
อ้าวไอชิบหายนี่มันห้องสมุดเราสาวแก้วแม่งยึดเป็นที่พำนักเฉยเลยคุยกันไม่เกรงใจคำว่าห้องสมุดเลยสักนิดพระเอกแม่งก็ทำการบ้านไปเหลือบมองไปจู่ๆเสียงคุยก็เงียบไปพวกเธอหันมาดูพระเอกลืมเลยครับหลังจากนั้นก็มีสาวแก้วผมสั้นคนหนึ่งเดินมาทางพระเอกพระเอกลนลานจนทำไส้ดินสอกดหักกระเป๋าก็หล่นลงมาที่พื้นมังงะที่วาดไปก็กระจัดกระจายไปหมดสาวๆพากันหยิบไปอ่านกันแบบสนุกสนานใหญ่เลยแต่มีสาวแก้วคนหนึ่งครับหยิบมาอ่านแบบจริงจังเลยสาวๆคนอื่นพากันกลับบ้านแต่เธอคนนี้นั่งอยู่กับพระเอกจ้องตาเขม็งเลยเธออยู่ปีหนึ่งส่วนพระเอกอยู่ปีสองแม่งก็อ่านมังงะพระเอกไปอ่านแบบอ่านออกเสียงเลยอะจะว่าไปเรื่องราวในมังงะนี้เนี่ยเหมือนเอาเรื่องราวของตัวเองมาเขียนเลยอะแต่เธอบอกว่าเธอสงสารพระเอกของเรื่องนี้นั่นก็คือรุ่นพี่ใช่ปะอ่านไปแม่งก็หัวเราะไปเฮ้ยเดี๋ยวใส่ซะเลยมาถ้าอยากเข้าถึงบทเราต้องสวมบทครับผม
女などとうに捨てた。
เธอก็สวดพระเอกยับเลยครับว่าความจริงมันไม่ใช่แบบนี้ความจริงมันต้องแบบตะกี้สิพูดไม่ออกอ่ะพระเอกก็เขินก็อายใหญ่เลยฮะเธอแม่งก็แย่พระเอกไม่เลิกเลยปกติผู้ชายต้องจับผู้หญิงขึงแต่นี่ผู้หญิงจับผู้ชายขึงไว้กับบัง <laughs> เธอคนนี้เป็นตัวพรากศักดิ์ศรีผู้ชายชัดๆถึงกับซับน้ำตาลูกผู้ชายไว้ในผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าน่ะให้เลยนะถือว่าเป็นการชดใช้ในการแกล้ง
じゃあね、先輩。
พระเอกของเรานั้นเจ็บใจเป็นที่สุดครับตอนนี้ขนาดกลับมาที่บ้านภาพต่างๆเสียงหัวเราะของเธอยังตามมาหลอกหลอนพระเอกจนถึงขั้นข่มตาหลับขับตานอนไม่ได้เลยทีเดียว
先輩。チース。
ตามลาวีไม่เลิกอันนี้ซักให้เรียบร้อยแต่ว่าเธอคนนี้ไม่ได้หยุดแค่นี้ครับเขาตามเข้ามาด้วยบังอาจไม่รับผ้าเช็ดหน้าที่ฉันให้เอาไว้เธอก็เดินสำรวจหน้าสำรวจนี่ดูสิมีใครอยู่หรือเปล่าไม่มีใครอยู่แบบนี้ก็หวานหมูเธอเลยดิครับกำลังวาดภาพตามแบบอยู่ใช่ไหมนี่ เธอเปลี่ยนแบบแม่งเลยอะไรนะไม่อยากวาดอยากได้เซ็กซี่จัดให้ พระเอกก็จำใจครับเขินจะตายแต่ก็ต้องวาดคือพระเอกของเราเนี่ยไม่เคยจ้องมองผู้หญิงแบบตรงๆมาก่อนงั้นเอางี้ถ้ารุ่นพี่วาดสวยฉันมีรางวัลให้เอารางวัลมาล่อพระเอกขนาดนี้แม่งก็ตั้งใจวาดเลยครับโอ้โหวาดเสร็จแล้วว่าเอามา ถึงเวลาที่ต้องให้รางวัลละ
ま、うん、ま、まさか。
แม่งมาแกล้งพระเอกซะได้โดยเธอบอกว่าตรงกระโปรงเนี่ยวาดให้มันดีๆหน่อยดิเธอก็ถลกกระโปรงใส่มีเหลือพระเอกจะกล้าดูแม่งยังไม่พอยังมาแย่พระเอกต่ออีกอ่ะแย่กูได้แค่ตอนนี้แหละเดี๋ยวมึงโดนกูแย่คืน <laughs> พระเอกเป็นผู้ชายซะเปล่าแม่งสู้แรงผู้หญิงไม่ได้โอ้ my god สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องมาคอยนั่งซับน้ำตาให้เขาครับแม่งเจ็บใจเหลือเกินไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าใครมาก่อนตอนกลับบ้านก็มากับกูอีก
ごめんなさい、先輩。先輩、先輩、先輩。
<laughs> จริงๆแล้วฉันมีเรื่องอยากจะบอกแต่ได้โปรดรุ่นพี่คบกับฉันได้ไหมคะ
いきなり言われても。
อะไรกันคะเนี่ยคิดว่าฉันจะสารภาพรักกับรุ่นพี่งั้นหรอแกล้งแค่นี้ยังไม่พอเลยไปผลักพระเอกก่อนกลับบ้านซะหน่อยแม่งก็ไม่คิดว่าจะแรงช้างขนาดนี้นะแม่คุณและแม่งก็ไม่คิดว่าพระเอกจะตัวเบาขนาดนี้คนแกล้งแม่งก็ช็อกคนโดนแกล้งแม่งก็ช็อกแต่พระเอกของเราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรนะครับพระเอกเนี่ยเคยโดนแกล้งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ววิธีรับมือคือหลบตาแล้วก็ปิดกั้นความรู้สึกและทุกอย่างก็จะผ่านไปแต่เธอคนนี้ไม่ใช่ครับเธอคนนี้ไม่ผ่านไปยังมีการมาแซวกันอีกว่ามีใจให้ฉันเหรอเนี่ยถึงฉันจะอึดอัดและโกรธมากก็ไม่ได้รังเกียจที่จะพูดคุยกับเธอหรอกเธอไม่ชอบที่พระเอกเรียกเธอว่าเธอเธออยากให้พระเอกเรียกว่าโทโระต้องบอกก่อนนะครับว่าความสนุกสนานความงุ้ยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นผมบอกไปแล้วนะครับว่าตอนที่สองเนี่ยหนุกกว่านี้ไปดูกันต่อได้นะครับที่ไอฉีอี้เขาไม่ได้จ่ายแม่งนี่ก็หาว่ากูขายของอีกไงสำหรับผมนะครับเรื่องนี้แม่งได้เลยนะผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าผมนี่จะไม่กล้าพูดคุยกับสาวสวยๆยิ่งถ้าผมไม่รู้จักเนี่ยยิ่งหนักเลยอารมณ์แบบแค่เดินผ่านก็ไม่กล้ามองเธอแล้วว่าเออจะไปเอาปัญญาไหนไปจีบถูกไหมครับแม่งเอ้ยได้แต่มองเครื่องบิน <laughs> เอาเป็นว่าผมเข้าใจความรู้สึกพระเอก แต่ไอ้ผู้หญิงที่ชอบแกล้งแม่งก็มีเหมือนกันครับ ชอบมาเล่นมาหลอกมาหยอกกับความรู้สึก มึงรู้ไหมที่มึงมาหยอกกูเนี่ยกูคิดจริง ใจกูเป็นเผลอชอบมึงเข้าแล้วเนี่ย มึงรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นคือความรู้สึกสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ ถ้าทุกวันนี้ถามว่ายังเป็นอยู่ไหม ก็ต้องบอกว่ายังเป็นครับ แต่ก็ไม่มากเท่าตอนเป็นเด็ก อ่ะ ทุกคนเคยเจอสถานการณ์ที่เป็นแบบพระเอกหรือนางเอกบ้างหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เออ มันมีนะเว้ยสถานการณ์แบบเนี้ยเอาล่ะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เอาว่าขอร้องเลย ขอร้อง ยอดวิวต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกิน <laughs> ถ้าใครที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ ผมแบบดีใจมากๆทุกคนเลยอ่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย
คิดถึงแต่เธอแทบทนไม่ไหว
หยิบกระเป๋าแล้ววิ่งออกไปในวันที่ฝนเริ่มตกพลำพลำมีแค่เธอกับฉันเท่านั้นที่อยากให้วันนี้กลายเป็นวันจันทร์